เทศบาลตำบลนายางจัดการแข่งขันกีฬาชุมชน เชื่อมความสามัคคี 4 ตำบลค่ะ วันที่ 4 กันยายน 2565 นายอนุรักษ์พรสมบูรณ์สิริ นายกเทศมนตรีตำบลนายาง เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาชุมชน เชื่อมความสามัคคีประจำปี 2565 โดยมีนายฉลองช้างสุวรรณ รองนายกเทศมนตรีตำบลนายาง นายบุญชูบัวสด ผู้อำนวยการกองการศึกษา นายสุชาติฤทธิ์บัว กำนันตำบลดอนขุนห้วย ผู้ใหญ่บ้าน หัวหน้าส่วนราชการการงานนักกีฬาร่วม 4 ตำบล เข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันอย่างพร้อมเพรียงกัน ณ สนามกีฬาโรงเรียนหนองเผาถ่าน ตำบลดอนขุนห้วย อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี โดยการจัดการแข่งขันกีฬาชุมชนประจำปี 2565 ในปีนี้ เพื่อให้ประชาชนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ห่างไกลยาเสพติด เสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ เสริมสร้างให้ประชาชนมีสุขภาพแข็งแรง ได้มีการจัดการแข่งขันกีฬาทั้งหมด 10 ประเภท มีนักกีฬาจาก 4 ตำบลร่วมแข่งขันได้แก่ การแข่งขันเซปักตะกร้อ มีชุมชนส่งทีมเข้าร่วมแข่งขัน 18 ทีม เปตองประเภทประชาชนชาย มีชุมชนส่งทีมเข้าร่วมแข่งขัน 24 ทีม เปตองประเภทประชาชนหญิง มีชุมชนส่งทีมเข้าร่วมแข่งขัน 12 ทีม การแข่งขันยิงจุดโทษ มีชุมชนส่งทีมเข้าร่วมแข่งขัน 24 ทีม หลังเปิดการแข่งขัน นายอนุรักษ์พรสมบูรณ์สิริ นายกเทศมนตรีตำบลนายาง ได้กล่าวให้โอวาทแก่นักกีฬา และร่วมสนุกในการยิงลูกจุดโทษ และเป็นผู้รักษาประตูในการเปิดสนามในครั้งนี้อีกด้วย
ครับพอเหนื่อย <laughs> ตกลงกันเอง นะครับเราก็